นี่เงาะสดๆจากไร่เลยนะคะ
กด Subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดทุก EP จ้า
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้กินเที่ยวกับต้อมนะคะ พามาสวนเงาะลำไยมะปรางทุเรียนนะ แล้วก็มีมะไฟมะยงชิดด้วยนะ วันนี้เราจะพาไป สวนชื่ออะไรจ๊ะ
ช่างหัวมันจ้ะ
จ้าสวนชื่อช่างหัวมันนะจ๊ะ เดี๋ยวตามต้อมเข้าไปภายในสวนได้เลยจ้า นี่เงาะสดๆจากไร่เลยนะคะ วันนี้เราพามาพบกับคุณเอสนะคะ คุณเก๋นะคะ อันนี้เราจะมาเก็บเงาะกันสดๆเลยนะคะนี่ก็จะมีทั้งเขียวทั้งแดงกำลังได้ที่เลยนะคะนี่นะนี่โหเยอะมากเลยนะคะ นี่นี่นี่น้องจ๋อมน้องจ๋อม นี่นี่เป็นไงเป็นไงนี่ เงาะโรงเรียนนะคะ แต่ ตั้มก็จะเรียกเงาะซับเพวันเนาะเนี่ย อันไหนไหนลองแกะชิมให้ท่านผู้ชมดูสักลูกสิ อร่อยขนาดไหน เป็นไง
เราบอกว่าร่อนด้วยร่อนด้วยอร่อยมาก
อ่ะร่อนร่อนทำท่าร่อนดิ ทำท่าร่อน <laughs>
เดี๋ยว
นี่อันนี้โอ้โหนี่นะอันนี้ขายยังไงคะ
ถ้าซื้อจากในสวน ถ้าเก็บที่สวนนี่20 บาทครับ แต่ถ้ามา ส่งก็25ครับผม
นะ
มันจะได้ไม่หล่นไง
โหสดๆเลยนะคะนี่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  อย่างนี้ นะคะ เดี๋ยวพอได้เต็มตะกร้าแล้วเราก็จะเอาไปขายให้ทุกคนนะคะ นี่
นู่นลูกไปเริ่มเลย
สวยมากสวยมาก
สั่งได้นะครับ เดี๋ยว Delivery ส่งถึงที่ครับ
ความรักของสองเราถ้าอีกคนไม่รักอีกคนก็ต้องเหี่ยวเฉาเป็นธรรมดาแต่ อันนี้ก็เป็นสวนน้อยหนานะคะ แต่พอดีน้อยหนามันยังลูกเล็กอยู่นะคะ เนี่ย มันยังต้นน้อยๆอยู่นะ เนี่ย ต้นน้อยๆน้อยๆอยู่ มันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ อย่างนั้นอันนั้นลูกเริ่มเยอะแล้วใช่ไหมคะคุณเก๋
เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ
เริ่มใหญ่นี่นะ อันนี้ก็อีกประมาณเท่าไหร่มันถึงจะเก็บได้อย่างเงี้ย
2 เดือนค่ะ
2 เดือนนะคะ เนี่ยนะคะ
เป็นต้นแถวโซนนี้จะเป็นพวกมะยงครับ ต้นมะยงตอนนี้ก็เก็บ ขายไปละ รอไว้อีก ปีหน้า ค่อยทำใหม่
อันนี้ยุงจะกัดพี่ต้อมอีกไหม
ไม่มี
นี่ถ่ายสวนลำไยฉันหน่อยเอ้ยสวยว่ะ
ยุง
เฮ้ยเหมาะว่ะ
เดี๋ยวเขาถ่ายนางแบบกันนะคะอ้าวเตรียมตัว1 2 3สวยงามอลังชางจ้า
นี่ค่ะนี่ต้นนี้สวย
อันนี้ คุณเอสรับแรงงานเขมร2คนมาช่วยเก็บนะคะ
อะไร
นี้จะอยู่หลังสวนนะครับเดี๋ยวอันนี้เรามาท้ายสวนเดี๋ยวจะพาไปชมข้างหน้าสวนอีกรอบหนึ่ง ดกมาก
อ้าวคนนั้นแอบกินใหญ่ <laughs> โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงอร่อยไหมล่ะแอบของเขากินน่ะ หวานไหม หวานมาก วันนี้นะคะ นี่ โอ้โหเขาบอกว่าลดน้ำหนักมาได้ 3-4 วันนะคะ วันนี้มาสวนช่างหัวมันของคุณเอสกับคุณเก๋นะคะนี่ โอ้โห ไม่รู้พันธุ์อะไรไม่รู้แอบเขากินอย่าดังอย่าดัง หวานมากอ่ะ นะ
หวาน
เจ้าของไม่อยู่เจ้าของไปที่อื่น นี่ขนาดลูกยังไม่แบบสุกเต็มที่นะขนาดอันนี้แบบแค่แบบ กลางๆนะคะ แค่2 เดือนนะคะยังทั้งหวานทั้งอร่อยทั้งร่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าสุกเต็มที่นะอร่อยมากนะคะแล้วก็เขาบอกว่า ใครที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ สวนช่างหัวมันนะ จะอยู่เลยไปรษณีย์ซับไพวันมานิดเดียวนะคะ จะมีทางเลี้ยวเข้าชื่อว่าบ้านห้วยภูใช่ไหมบ้านห้วยภูนะคะพอเห็นหมู่บ้านห้วยภูปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยหรือถ้าเกิดมาไม่ถูกนะเดี๋ยวต้อมจะทิ้งเบอร์โทรไล่คุณเอ็ดไว้ให้นะคะพูดไปนะก็ ลำไยก็อยู่ในปากไปนะคะ สำหรับราคานะคะจะมีราคา2แบบ
กินไหมพี่
ถ้าให้สวนตัดให้เนี่ย
ได้เลย
จะอีกราคาหนึ่ง
ไปข้างหน้านะ
ถ้ามาตัดเองอ่ะจะราคาถูกหน่อยนะคะถ้าจะมาตัดเองเนี่ยมาเดินมาตัดมาชิมมาหยิบมาโอ้โห แต่ขโมยไม่ได้นะขโมยคุณเอสเขาแบบติดกล้องวงจรปิดไว้ทุกต้นเลยนะคะ มาเที่ยวได้นะจ๊ะ
ไม่ค่ะ
อะไรน่ะ อะไรเนี่ย
ถ่ายรูป
นางแบบก็จะให้ถ่ายรูปอย่างเดียวเนาะ คุณเอสก็พูดกับพิธีกรไปนะไอ้สองคนนี้ก็แอบกินกันอย่างเดียว เอาแอบกินไม่พอนะคะรักของเขาใส่กระเป๋ามั่งอะไรมั่งว่าไป <laughs> เอาตายแล้วตาย ออกไปอ้วนจ้ำม่ำแน่นอนเลย นี่นะคะ พอเราไปเก็บจากสวนมาเราก็พนักงานก็จะมากำแบบนี้นะคะ จับทีละช่อละช่อแล้วก็เอามาเนี่ยกำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะประมาณโลนิดๆนะคะ
เปลือกด้าน
นี่ประมาณนี้ เรียงให้คุณผู้ชมดูหน่อย จับก้านเอามาเรียงกันนะคะ แบบนี้ ก็จะจับให้ช่อหนึ่งประมาณโลกว่าๆนิดนึงนะคะ เราเผื่อหักค่าก้านไปด้วยเนาะนี่ แบบนี้เลย ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอามาเรียงใส่ตะกร้าอย่างนี้เลย พร้อมจำหน่ายนะจ๊ะนี่
กด Subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดทุก EP จ้า